ครับวันนี้ก็อยู่กับผมวิโรจน์ธัญหารนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ showroom onair นะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาเขาใหญ่ครับ เพื่อมาลองคันนี้ครับ Toyota Fortuner เป็นตัว trd Sportivo ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำพิเศษเป็นชุดแต่งนะครับ ก็มาเปิดตัวกันในงานมอเตอร์โชว์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยสิ่งที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะครับ ก็คือกันชนหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ยกชุดเลยนะครับ แล้วก็ล้ออัลลอยเขาเป็น ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับ ก็เรียกว่า หล่อมาเลยหล่อมาเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกที่เห็นชัดคือสังเกตนะครับ ถ้าจะเห็นหลังผมเนี่ยสองคัน ถ้าจะเป็นรุ่นพิเศษสุดนี่หลังคาจะเป็น wrap สีดำเป็นสติกเกอร์สีดำเขาบอกเป็นของ สาม เอ็ม นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่น บาทสำหรับคนต้องการนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยเขายังมีรายละเอียดอีกเล็ก ๆ น้อยๆเต็มเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือในเรื่องเครื่องเสียงเขาเอาของ เจ บี แอล มาใส่แล้วก็ลำโพงถึง สิบเอ็ด จุด แล้วก็สิ่งที่หลายคนไม่เห็นก็คือมีการปรับเบรกนะครับ ข้างหลังเป็นดิสเบรกนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยดิสเบรกหน้าดำหลังตอนนี้ ข้างหลังก็เป็นดิสเบรกแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็มีการตกแต่งมีลาย trd อะไรกันอีก แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือช่วงล่างครับ มีการปรับ ในเรื่องของสปริงแล้วก็โช้คอัพนะครับ ก็เดี๋ยวขับแล้วมาดูกัน แต่ก่อนจะขับ เดี๋ยวเราไปฟังทางโตโยต้าเขาจะบรรยายสรุปผลิตภัณฑ์ให้เราดูว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบไหนบ้างครับ
ก็หลักของแนวคิดการออกแบบเนี่ยมี สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ styling นะครับ การออกแบบเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าคอนเซปต์ของการออกแบบก็คือ Premium Sport นะครับ กันชนหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นนะครับ ล้อและยางขนาดใหญ่นะครับ ยี่สิบ นิ้วนะครับ การตกแต่งภายในนะครับ เรื่องของสมรรถนะนะครับ ก็แน่นอนครับ สองงานนี้ขาดไม่ได้นะครับ ผมเห็นภาพจำของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ สมรรถนะก็คือเปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็มีดิสเบรกหลังนะครับ เพื่อมารองรับ ขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้น ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้เราพยายามเสริมเข้าไปในแง่ที่ลูกค้ามองว่าอยากได้ความพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ก็คือใส่เครื่องเสียงที่เป็น premium audio เข้าไปเป็น เจ บี แอล นะครับ นี่ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ รูปลักษณ์เดี๋ยวคงได้สัมผัสรถจริงอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนกันชนหน้าทั้งชิ้นนะครับ ก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตแต่ว่ายังมีความพรีเมียมอยู่นะครับ กระจังหน้าก็มีการใส่สีเป็น dark chrome เข้าไปนะครับ ล้ออัลลอย ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็กันชนหลังก็เปลี่ยนทั้งชิ้นเหมือนกันนะครับ ตกอุปกรณ์คิ้วตกแต่งขอบทะเบียนด้านหลังก็เป็น dark chrome นะครับ มีล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ช่วงล่างใหม่ ปลายท่อไอเสียนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ trd นะครับ ด้านในนะครับก็เป็นเน้นเป็นธีมสีดำสลับแดงนะครับ เป็นหนังนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็พยายามใส่เข้าไปให้ดูพรีเมียมนะครับ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถไปตกแต่งหรือว่าไปทำที่ after market ได้นะครับ เช่นพวกสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ในรุ่นปกติก็จะเป็น Fortuner ธรรมดาเราก็จะมีการ เปลี่ยนเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็น trd Sportivo นะครับ มีการใส่ลาย Kevlar ต่างๆ ในจุดที่เป็น จุดที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ แม้แต่ตัวกุญแจเองนะครับ ก็มีใส่สัญลักษณ์ trd Sportivo นะครับ Push Start นะครับ สัญลักษณ์ trd ไฟที่ส่องที่ ประตูด้านหลังนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ trd แล้วก็ Scuff Plate นะครับ ก็เป็น trd พรมนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทั้งตัว Shock Absorber แล้วก็สปริงนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เพื่อความโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็มีการปรับด้านหลังนะครับ เบรกเป็นดิสเบรกให้รองรับกับขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้น ยี่สิบ นิ้วนะครับ ขนาดยางที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เป็นเราใช้ เจ บี แอล นะครับ การติดตั้ง เก้า ตำแหน่งนะครับ สิบเอ็ด ลำโพงนะครับ เน้นก็คือเน้นเรื่องของการแยกเสียงทุ้มกลางสูงนะครับ ทุ้มกลางแหลมนะครับ ในทุกที่นั่ง เป็น Power Amp แปด Channel นะครับ สิบเอ็ด ตัวนี้ก็คือตำแหน่งมันก็จะอยู่ที่ประตูหน้านะครับ หนึ่ง เป็นอันนี้เป็นเสียงกลาง เป็นเสียงทุ้มนะครับ กลางที่อยู่ที่คอนโซลนะครับ แล้วก็ Tweeter อยู่ที่ Pillar A นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นด้านหลังนะครับ มันจะเป็นสอง สอง สองตัวอยู่รวมที่ตำแหน่งที่ประตูนะครับ แล้วก็ตัว ซับวูเฟอร์นะครับ อยู่ประตูหลัง
เราฟังบรรยายสรุปจากทางเจ้าหน้าที่ของทางโตโยต้าแล้ว ก็รู้กันแล้ว trd เนี่ย ตัว Sportivo เนี่ยมีการเพิ่มอะไรก็ประมาณสักสิบกว่าอย่างเนาะราคาก็อยู่ประมาณเพิ่มขึ้นมาก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท อันนี้ประมาณนะครับ วันนี้ก็มาทดลองขับแล้วก็ ช่วงก่อนหน้านี้ผมขับมาแล้วจาก เขาใหญ่จากฝั่งทางด้านนครราชสีมาข้ามมาทางปราจีนบุรีแล้วเดี๋ยวเรากำลังขับกลับกรุงเทพมหานครนะครับระยะทางรวมๆก็ประมาณสองร้อยกิโลเมตร ผมขับเป็นไม้แรกแล้ววันนี้ผมมีนี่ครับมาร่วมคุยกันคือคุณเล็กสมบัติจากที่ไหนครับ
สวัสดีครับ ผม มอเตอร์อุ๊บ ดอท คอม ครับ
อ่านะครับก็แล้วยังมีรายการวิทยุด้วย
ครับก็เป็น
ครับ
Smart Drive Radio นะฮะ แปดสิบเก้าจุดห้า หรือหมอดูรถยนต์ครับ
อ่ากี่โมงครับ
ติดตามกันได้เวลาเที่ยงวันถึงบ่ายโมงทุกวันทุกวันเสาร์
ครับผมคุณเล็กนี่ก็ถือว่ามีประสบการณ์เพราะว่าเคยเป็นบกหน้ารถยนต์นิตยสารหนังสือพิมพ์
ครับ
ครับผม
ก็นานระยะหนึ่งครับผม
โลกวันนี้ อ่านะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์คราวนี้เราขับกันมาเนี่ย ถามคุณเล็กนิดนึงขับมาช่วงหนึ่งอะเล็กมองยังไงบ้างกับตัว trd Sportivo นี่
ถ้ามองจากภายนอกนะ ผมว่ามันมีลุคที่เป็นสปอร์ตมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็ดูสวยงามน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ผมชอบใจตรงที่มิติภายในห้องโดยสาร
อือฮึ
ถ้าเกิดเห็นองค์ประกอบอะไรต่างๆ ที่เขาจัดวางเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเช่นเครื่องเสียงของ
อือฮึ
เจ บี แอล
อ่า
นะครับตัวลาย Kevlar เองก็ตามนะฮะ
ครับอือฮึ
หรือถ้ามุดมาดูตรงนี้หน่อย
อืม
นะฮะ ตรงหน้าจอเนี่ย
ครับผม
มาตรวัดเนี่ยก็จะเห็นสีสันที่สะท้อนความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ
อือฮึ
ก็อื่นๆเนี่ยลาย Kevlar หรือจุดอื่นหรือตัวเบาะเองแม้จะเป็นลายเดิมอะไรเดิมเนี่ยแต่ก็ถือว่าโอเคทำให้มิติภายในห้องโดยสารเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้น
ครับ ครับ อือฮึ
นะฮะส่วนองค์ประกอบอื่นที่เขามีอยู่แล้วผมว่าก็ถือว่าเป็นส่วนที่โอเคนะ
ครับผม
ใช้ได้อยู่แล้ว ก็อันนี้เป็นการเติมตัว Sportivo หรือ trd อะไรเข้าไปเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้น
อือฮึในแง่การขับขี่ คุณเล็กมองยังไง
ในแง่การขับขี่อย่างหนึ่งที่ผมรับรู้โดยโดยความรู้สึกแรกที่ขับ
ครับครับ
คือรู้สึกว่ามันมันแน่นขึ้น
อือฮึ
มันแน่นขึ้นหมายความว่าพวงมาลัยมันมีน้ำหนักมี
มีน้ำหนักอ่าฮะ
มีเรียกว่า handling ที่ดีขึ้น
ครับผม
นะฮะถ้าเทียบจากตัวปกตินะฮะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มันเกิดจากพัฒนาการในส่วนของตัวชุดแต่งหรือตัวของตัว trd Sportivo นั่นเอง
ครับผม
ที่เขาติดมาให้
อือฮึครับ
นะฮะ อัตราเร่งเหรอ
อืม
ผมว่าผมจะรู้สึกอารมณ์เดียวกับคุณคุณตู่นะ
ครับผม
ก็คือช่วงออกตัวมันจะอืดนิดนึง
มันจะอืดไปหน่อยอ่าครับ
อ่าแต่ช่วงกลางนี่เออคนโอเค ช่วงกลางนี่จะไล่ขึ้นมาได้ดี
อ่าฮะ ครับ
นะฮะ ช่วงปลายก็จะมีเป็นเรื่องธรรมดาที่หย่อนมานิดนึง
อือฮึ
แต่โดยรวมแล้วผมว่าอารมณ์เดียวของตู่ก็คือ
ครับ
มันก็ให้การขับขี่ที่ค่อนข้างโอเคและมั่นใจ
อืมฮึครับผมอย่างอย่างผมโดยส่วนตัวที่ขับมาผมก็ขับมาช่วงเขาช่วงแรกก็ยังเก็บอะไรไม่ได้เยอะแต่ถามว่าโดยส่วนตัวผมชอบ
ครับ ครับ
Fortuner ตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
ก่อนถึงแม้ว่าจะไม่เป็นตัว trd นะ
อ่าฮะ
ผมว่าโดยรวมองค์ประกอบเขาค่อนข้างจะโอเคเพราะว่าพื้นฐานตัว เขาเนี่ยมาจากรีโว
ครับ
แล้วก็รีโวเนี่ยผมบอกเลยโตโยต้าทำให้ปิกอัพมันขยับขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่ง
ครับ
นุ่มขึ้นเงียบขึ้นใกล้เคียงกับรถนั่งพอมาเป็น
อืม
Fortuner ผมเลยบอกผมค่อนข้างประทับใจ
ครับ
แต่พอมาตัวเนี้ย สิ่งสิ่งที่ได้รับรู้หรือว่าสิ่งที่ซึมซับเนี่ย ตอนขับ อย่างก็คงจะคล้ายๆกันคือออกตัวอาจจะรู้สึกว่ามันอืดเล็กน้อย
ครับ
นะครับแต่พอลอยตัวมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็ไม่ได้ต่างอะไรแต่
อืม
ช่วงล่างผมว่า firm ขึ้น นะครับ ในระดับถ้าความเร็วเหมือนคนใช้งานปกติจะรู้สึกว่า firm ขึ้น แต่ถ้าความเร็วสูงเนี่ย ก็จะไม่ได้ หนีอะไรจากเดิมเยอะนัก
ครับ
นะครับ แต่ว่าหลายคนกลัวว่าพอล้อใหญ่ ใช่ไหมครับ พอใส่มา ยี่สิบ เนี่ย มันจะกระด้าง
อืมฮึแต่ไม่รู้นะไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอ่าไม่รู้สึกว่ามันกระด้างนะ
ครับ
อ่า สิ่งสิ่งที่ผมว่า เออ มันยังการเดินทางกับครอบครัวอะไรเนี่ย ผมว่ามันยังไปได้ดี
ครับ
ยังยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันกระด้างมันอะไร นะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาเขาอย่างที่คุณเล็กบอกคือเขาทำมาหลายอย่างนะครับ ให้รายละเอียดเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างลาย Kevlar ต่างๆ แล้วลาย Kevlar ก็ดูเป็นลาย Kevlar ที่สวยงามนะ ไม่ใช่แบบ
ครับ
เอาสติกเกอร์มาแปะ
อ่าฮะใช่
<laughs> นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ย อ่าเขาก็เป็นจุดเด่น เครื่องเสียงผมฟังแล้วก็คือ ผมว่าก็ก็ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่โดยส่วนตัวผมเป็นคนเล่นเครื่องเสียง
อืมฮึ
อ่า ผมว่ารายละเอียดยังยังไม่ค่อยมี
อืมฮึ
แต่ว่าสิ่งที่เขาเติมเข้ามาเนี่ย เสียงเบสเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนขึ้น
ครับ อืมฮึ
ครับผมค่อนข้างจะชัดเจน กับเงินผมมองอย่างนี้คุณเล็ก ผมมองว่าเงือกับเงินที่เสียประมาณแสนสองนะ
ครับ
กับของที่ได้มาที่มีการคุยกันเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสองแสน
ครับ
ก็คืออ่าเบรกใช่ไหมฮะ เป็นดิสเบรกหลังที่ได้มา กันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ ล้อแม็กยี่สิบนิ้วพร้อมยางอ่าเครื่องเสียง อันนี้คือที่เห็นได้แล้วก็มีช่วงล่างนิดหน่อย
ครับ
ในเรื่องของสปริง นะครับ ก็มีการปรับนิดหน่อยซึ่งรวมๆเนี่ย ยังไม่รวมจุลานพันละน้อยปลายท่ออะไรพวกนี้นะ เบ็ดเสร็จเนี่ย รวมๆถ้าเป็นตัวเลขดีดๆมาเราไปทำเองข้างนอกเนี่ยน่าจะประมาณสองแสน
ใช่
แต่ว่าเราเสียอีกแสนกว่าบาทเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่ ชอบรถที่แต่งเสร็จ
อืมฮึ
อ่า ชอบรถที่แต่งเสร็จแล้วก็ขับ
ไม่ วารันตีที่โรงงานด้วยนะ
firm ขึ้น อ่าเขา warranty ใช่ใช่คือ คือถ้าคุณไปซื้อ part ข้างนอก หรือคุณไปแต่งเองเนี่ย
ครับ
มันไม่มี warranty นะ
ครับ
อันนี้ก็คือ warranty เหมือนเดิม สามผมไม่แน่ใจสามปีแสนโล
สามปีแสนโล
อ่า ก็ยัง warranty ทุกอย่างเหมือนเดิม แม้แต่สติกเกอร์ที่เขา wrap บนหลังคาเขา wrap บนหลังคา
ใช่
ก็ warranty
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีความมั่นใจมากกว่า
อืมฮึ
ผมว่าสำหรับคนที่ชอบอะไรที่แตกต่าง
อืมฮึ
และไม่อยากไปทำอะไรต่อ ผมว่ามันจบตรงนี้ได้
คือ คือผมเสริมนิดนึงอย่างที่คุณตู่เล่าอ่ะไปทำข้างนอกนี่สองแสนขึ้นน่ะ
ครับ ครับ
นะฮะเครื่องสงเครื่องเสียงนู่นนี่นั่นแต่ตรงเนี้ยคุณเสียแค่แสนเศษๆแลกมาผมว่าคุ้มนะ
อ่า อ่า คุ้ม
ผมว่าคุ้ม
นะ
อือฮึ
ครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ